พ่อของน้ำตาลณัชชา ลูกของตั๊กมยุรา สำหรับน้องน้ำตาลณัชชาเศวตศิลา ลูกสาวตั๊กมยุรา สาวสวย สองพัน ปีแห่งวงการบันเทิงไทย คนรู้กันอยู่แล้วว่าเมื่อสมัยยังสาวนั้น ตั๊กมยุรา ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ทำให้เธอไม่สามารถมีลูกได้ แต่เธอก็มีลูกสาวอยู่คนหนึ่งซึ่งสวยมากๆอีกด้วย ซึ่งน้ำตาลณัชชาเศวตศิลาเป็นเด็กผู้หญิงที่มีหน้าตาละไม้คล้ายตั๊กมยุรา ซึ่งเหมือนลูกสาวแท้ๆของเธอ แต่นั่นก็เป็นแค่ลูกของน้องชายเธอที่รับมาเป็นบุตรบุญธรรมนั่นเอง และแม่แท้ๆของน้องน้ำตาลก็เสียชีวิตแล้วด้วย ตั๊กเลี้ยงดูน้ำตาลเหมือนลูกแท้ๆ รักและห่วงใยน้ำตาลมากๆ ทั้งคอยตามไปรับไปส่งเวลาน้ำตาลไปเรียนหรือไปเที่ยว ซึ่งตั๊กเองก็แอบห่วงน้ำตาลในอนาคตเหมือนกันว่า ถ้าไม่มีเธอแล้วน้ำตาลจะอยู่อย่างไร เป็นรักแท้บริสุทธิ์ที่มีแต่ให้จริงๆ น้ำตาลณัชชาเศวตศิลาเป็นลูกสาวของน้องชายตั๊กมยุรา ซึ่งแม่ของสาวน้อยคนนี้ได้เสียชีวิตลงแล้ว ตั้งแต่น้ำตาลยังเป็นเด็กอยู่ ด้วยความสงสารเธอจึงรับมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม และให้ใช้นามสกุลเดียวกันกับครอบครัวของเธออีกด้วย ตั๊กมยุราเศวตศิลาออกมาอัปเดตข่าวดีของครอบครัวเรื่องลูกสาวคนสวย น้องน้ำตาล มีข่าวดีเรื่องหลาน ให้ได้ชื่นใจกัน ตั๊กเผยว่า เรื่องข่าวดีจริงๆน้องน้ำตาลเขาแต่งงานเล็กๆในครอบครัวเมื่อปีกว่าๆแล้ว เป็นช่วงโควิดปีที่แล้ว ซึ่งแฟนของน้องน้ำตาลเป็นชาวต่างชาติ หรือฮ่องกง เป็นรุ่นพี่ของเขา ซึ่งน้องน้ำตาลไม่ใช่คนในวงการบันเทิง ไม่ใช่ดารา จึงไม่ต้องโชว์ใครในเรื่องส่วนตัว ซึ่งเราก็เคารพในการตัดสินใจของลูก จริงๆพี่ไม่ได้ประหลาดใจเรื่องเขาแต่งงาน เพราะน้องเขาโตแล้ว ดูแลตัวเองได้แล้ว และเขาก็เป็นคนเลือกเอง แต่ปัจจุบันน้องได้แยกทางกับสามีแล้ว ซึ่งก็เป็น single mom ดูแลลูกก็ไม่มีอะไร อีกอย่างประเด็นที่มีหลายคนพูดถึงก็ไม่ทราบว่าข่าวมาจากไหน แต่น้องมีการแต่งงานเล็กๆจริงๆ และตอนนี้น้องน้ำตาลก็มาอยู่กับพี่ เราเลยซื้อบ้านอยู่ใกล้ๆกันให้เขา และเขาก็ดูแลลูกอย่างดี ตอนนี้หลานอายุประมาณ สี่ห้า เดือนแล้ว เลี้ยงง่ายน่ารักค่ะ ล่าสุดหลังเห็นความน่ารักของตีน้อยลูกชายของน้องน้ำตาล ทำเอาเหล่าแฟนคลับหลงรักไปตามๆกันเลย น่ารักน่าชัง หน้าตาดีเหมือนแม่ไม่มีผิด แต่หากพูดถึงครอบครัวของน้องน้ำตาลแล้ว ทุกคนจะรู้โดยทั่วกันว่า น้องน้ำตาลเป็นบุตรบุญธรรมของแม่ตั๊กมยุรา ซึ่งเป็นคู่แม่ลูกที่น่ารักมากๆ โดยแท้จริงแล้วน้องน้ำตาลก็ไม่ใช่ใครอื่น ก็คือลูกของน้องชายแท้ๆของคุณตั๊กมยุรานั่นเอง วันนี้ทางทีมงานจะพาไปชมความหล่อของคุณพ่อน้องน้ำตาลกันค่ะ